ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กับรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูอ้อมนะคะ อ่า ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้นักเรียนหยิบแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ขึ้นมาได้เลยนะคะ พร้อมกับเปิดไปในหน้าที่ ห้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการลบเลขโดยวิธีลัดกันก่อนนะคะ วันนี้เราจะเรียนสองเรื่องด้วยกันเนาะ การลบเลขโดยวิธีลัด แล้วก็ความเรียนเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะ แต่ก่อนอื่นให้นักเรียนเปิดหน้า ห้าสิบเก้า ได้เลยค่ะ พร้อมกับอย่าลืมเตรียมดินสอและยางลบเอาไว้ด้วยค่ะ อ่า เมื่อนักเรียนนะคะ เปิดมาเจอในหน้า ห้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลบเลขไปพร้อมๆกัน เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้า ห้าสิบเก้า และหน้า หกสิบ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูก่อนข้อที่หนึ่ง อ่า นี่คือการลบเลขโดยวิธีลัดนะคะ ก็คือเป็นการลบเลขแบบมีเป็นการยืมนั่นเองนะคะ อ่ะ เรามาดูข้อที่หนึ่ง สองร้อยสี่สิบห้า นักเรียนดูนะคะ สองร้อยสี่สิบห้า ลบด้วย สามสิบเก้า นักเรียนดูว่า ห้า เนี่ยมันสามารถที่จะลบ เก้า ได้ไหมคะ ไม่ได้ เพราะว่ามันทำไมคะ มันมีค่าน้อยกว่า เก้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็เอา ห้า เนี่ยไปขอยืมหลักสิบมา ก็คือเลข สี่ เป็น สิบห้า ใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถเขียนลงไปได้เลยนะคะ จาก สี่ ตรงนี้ก็เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ เหลือ สาม ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้ สิบห้า ลบ เก้า นักเรียนนับจากเลข เก้า ไปให้ถึง สิบห้า สิคะ เก้า แล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นับได้กี่นิ้วคะลูก นับได้ หก นิ้วนะคะ ใส่ หก ได้เลย ต่อมา สาม ลบ สาม เหลือเท่าไหร่คะ สาม ลบ สาม เหลือ ศูนย์ นั่นเอง และหลักร้อย สอง มีตัวลบไหมคะ ไม่มีเนาะ ไม่มีก็ให้นักเรียนทำไมคะ ใส่เลข สอง ได้เลย ต่อมาข้อที่สอง ถ้าไม่ทัน stop ไว้ได้นะคะ stop วิดีโอไว้ได้เลย ต่อมาข้อที่สอง สามร้อยเอ็ด ลบ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ อ่า นักเรียนดูสิว่า หนึ่ง สามารถลบ สี่ ได้ไหม ไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าทำไม มีค่าน้อยนั่นเอง เราก็เอา หนึ่ง เนี่ยมายืม ศูนย์ แต่เผอิญว่า ศูนย์ เนี่ยมันยังไม่มีค่าใช่ไหมคะ เราก็ไปเอา ศูนย์ เนี่ยไปยืม สาม มาก่อน ยืมมาให้เป็น สิบ อ่า ยืมมาให้เป็น สิบ จาก สาม ตรงนี้เหลือ สอง เนาะ จาก สาม เหลือ สอง ทีนี้เราเอา หนึ่ง มายืม สิบ จาก สิบ ตรงนี้ก็จะเหลือ เก้า จากสิบตรงนี้เหลือเก้ากลายเป็นสิบเอ็ดนะคะทีนี้สิบเอ็ดลบสี่ สี่นับให้ถึงสิบเอ็ดสิคะสี่แล้วห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนับได้กี่นิ้วคะเจ็ดนิ้วอ่าใส่เลขเจ็ดได้เลยเก้าลบสามล่ะคะลูก เก้าลบสามเหลือ สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านับได้หกนิ้วใส่หกได้เลยและสองลบหนึ่งเหลือ สองลบหนึ่งเหลือหนึ่งนั่นเองข้อนี้ตอบหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะคะต่อมาข้อที่สามอ่าข้อที่สาม สามลบแปดได้ไหมคะสามลบแปดไม่ได้เราก็ไปยืมหลักสิบมาเลยเลขหนึ่งเราขอยืมเธอหน่อยนะจากหลักหน่วยสามก็กลายเป็น สิบสามถูกต้องไหมคะจากหนึ่งตรงนี้เหลือแค่ ศูนย์ เหลือศูนย์อ่ะทีนี้สิบสามลบแปด เหลือเท่าไหร่คะแปดนับให้ถึงสิบสาม แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนับเลขมือได้ ห้าใส่ห้าได้เลยอ่ะทีนี้ศูนย์มันจะมาลบเจ็ดได้ไหมคะลูก ศูนย์จะลบเจ็ดไม่ได้หนูก็ต้องเอาศูนย์ตัวเนี้ยเนี่ยมันไม่มี ค่าก็ไปยืมหลักร้อยมาจากศูนย์ก็กลายเป็นสิบจากสี่ตัวนี้ก็ถูกเขายืมไปแล้วมันก็เลยลดลงหนึ่งเหลือสามนั่นเองเนาะทีนี้สิบลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่คะ สิบลบเจ็ดเหลือสาม สามลบสองเหลือเท่าไหร่คะ เหลือหนึ่งนั่นเองอ่ะทีนี้ผ่านไปต่อมาข้อที่สี่ ห้าร้อยหกสิบสี่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบหก ห้าร้อยหกสิบสี่ลบหนึ่งร้อยแปดสิบหกอ่ะเหมือนเดิม สี่ลบหกได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะว่าสี่ทำไม มีค่าน้อยกว่าเลขหกนะคะมีค่าน้อยกว่าเลขหกจึงขอยืมหลักสิบหน่อย เลขหกฉันขอยืมเธอหน่อยนะจากสี่ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบสี่จากหกตัวนี้ก็จะเหลือแค่ห้านั่นเองเนาะทีนี้สิบสี่ลบหกเหลือเท่าไหร่คะหกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นับได้เท่าไหร่คะ นับได้แปดหนูใส่ได้เลยอ่าต่อมาหลักสิบ ห้าลบแปดได้ไหมคะ ไม่ได้เพราะว่ามีค่าน้อยกว่าแปดนั่นเองก็ไปยืมขอยืมเลขห้าหน่อยเลขห้าฉันขอยืมหน่อยนะก็กลายมาเป็นสิบห้าจากห้าตรงนี้เหลืออะไรคะ เหลือแค่สี่เท่านั้นนะคะต่อมาแปดนับให้ถึงสิบห้าสิแปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นับได้เท่าไหร่คะ เจ็ด ใส่เจ็ดได้เลย ทีนี้ สี่ลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสาม ข้อที่สี่ก็ตอบสามร้อยเจ็ดสิบแปดนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่ห้า ศูนย์ลบหนึ่งได้ไหมคะลูก ไม่มีค่าเลย จะลบกับมีค่าไม่ได้ เราจะต้องไปทำไม ขอยืมหลักสิบมา จากศูนย์ตรงนี้มีค่ากลายเป็นสิบ จากสองตรงนี้มีค่าเหลือแค่หนึ่งเท่านั้นนะคะ สิบลบหนึ่งเหลืออะไรคะ ง่ายมากเลย เหลือเก้า หนึ่งลบเจ็ดได้ไหมคะ หนึ่งก็ลบเจ็ดไม่ได้อยู่ดี ก็ต้องไปขอยืมเลขหกนะคะ ขอยืมเลขหกกลายมาเป็นสิบเอ็ด จากหกตรงนี้ก็เหลือเท่าไหร่คะ เหลือห้า อ่ะ สิบเอ็ดลบเจ็ด เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นับได้กี่นิ้วคะ สี่นิ้วใส่ได้เลย ต่อมา ห้าลบหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ เหลือสี่ ตอบ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เนาะ ข้อที่หกล่ะคะ เจ็ดร้อยหกสิบสอง ลบกับ สองร้อยเก้าสิบสี่ เอาอีกแล้ว มีค่าน้อยอีกแล้ว สอง ลบสี่ ไม่ได้ ไปขอยืมหกมากลายมาเป็น สิบสอง หก จากหกเหลือ ห้า นั่นเองนะคะ สิบสอง ลบสี่ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นับได้กี่นิ้วคะ แปด นิ้ว ใส่แปดได้เลยเนาะ ต่อมา ห้าลบเก้าล่ะคะ ห้าลบเก้าไม่ได้ ถูกไหมคะ เพราะว่าห้าน้อยกว่าเก้า ก็ต้องไปขอยืมหลักร้อยมาก็คือเลขเจ็ดนั่นเอง จากเจ็ดก็จะเหลือ เหลือหกนะคะ จากเจ็ดเหลือหก จากห้าก็กลายเป็นสิบห้า ทีนี้เก้านับให้ถึงสิบห้าสิ หนึ่ง เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นับได้หกนิ้วใส่หก หกลบสองเหลือ สอง นับไปถึงหก สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก นับได้กี่นิ้วคะ สี่นิ้วใส่สี่ได้เลย ตอบ สี่ร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่เจ็ด ไปอย่างไวนะคะ ข้อที่เจ็ด แปดร้อยยี่สิบสี่ สี่ลบเจ็ดได้ไหมคะ สี่ลบเจ็ดไม่ได้ ไปขอยืมหลักสิบมากลายเป็นสิบสี่ ให้มีค่าเพิ่มขึ้น จากสองก็เหลือแค่เท่าไหร่คะ เหลือหนึ่ง อ่ะ สิบสี่ลบเจ็ด เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นับได้เท่าไหร่คะ นับได้เจ็ด ถูกไหมคะ อ่ะ ต่อมาใส่เจ็ดได้เลย และหลักสิบ หนึ่งลบสามได้ไหมคะลูก ไม่ได้ หนูก็จะต้องไปยืมหลักร้อย จากหลักร้อยที่เหลือแปดอยู่แล้ว ถูกยืมไปหนึ่งก็กลายเป็นเจ็ดนะคะ เหลือแค่เจ็ด จากหนึ่งตรงนี้ก็กลายเป็นสิบเอ็ดนั่นเอง สามลบ สิบเอ็ดลบสาม สามแล้ว สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นับได้กี่นิ้วคะ แปดนิ้วใส่แปดได้เลย เจ็ดลบสี่ เหลือ สาม นั่นเองนะคะ ตอบ สามร้อยแปดสิบเจ็ด ต่อมาข้อที่แปดนะคะ หกร้อยสี่สิบสาม ลบ สามร้อยเก้าสิบแปด นะคะ สามลบแปด อีกแล้วนะคะ สาม น้อยกว่า แปด ลบไม่ได้ ไปขอยืมหลักสิบมา จากสี่ตรงนี้เหลือสาม ให้เขายืมไป จากสามตรงนี้ก็กลายเป็น สิบสาม นั่นเอง อ้าว แปด นับให้ถึง สิบสาม สิ แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นับได้กี่อันคะ ห้า ใส่ห้าได้เลย ต่อมา สาม ลบเก้าได้ไหมคะ ลบไม่ได้ ไปขอยืมหลักร้อยมา จากหกตรงนี้เหลือ ห้า จากสามตรงนี้ก็กลายเป็น สิบสาม เก้า นับไปถึง สิบสาม สี่ เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นับได้กี่นิ้ว สี่ นิ้วใส่สี่ได้เลย ห้าลบสามเหลือ เหลือสองนั่นเองนะคะ ต่อมาข้อเก้า ห้าลบเก้า เจ็ดร้อยสามสิบห้า ขอโทษนะคะ ลบด้วยสองร้อยหกสิบเก้า ห้าลบเก้าได้ไหมคะ ไม่ได้อีกแล้วนะคะ เราก็ไปขอยืมหลักสิบมา จากห้าก็กลายเป็น สิบห้า นะคะ จากห้ากลายเป็นสิบห้า จากสามตรงนี้ก็เหลือแค่สองใช่ไหมคะ เพราะว่าถูกหลักหน่วยยืมไป เก้านะไปถึงสิบห้าสิคะลูก เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นับได้กี่นิ้วคะ นับได้หกนิ้วใส่เลขหกได้เลย ต่อมา สองลบหกได้ไหมคะ ลบไม่ได้ ไปยืมหลักร้อยมาได้เลย จากสองกลายเป็นสิบสอง จากเจ็ดก็เหลือเท่าไหร่คะ หกนั่นเอง ทีนี้ สิบสองลบหกล่ะคะ หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นับได้กี่นิ้วคะ หกนิ้วใส่หกได้เลย หกลบสองเหลือเท่าไหร่ สองแล้วนับให้ถึงหก สองแล้ว สาม สี่ ห้า หก นับได้กี่นิ้วคะ สี่นิ้วใส่สี่ได้เลย ข้อที่เก้าตอบ สี่ร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เก้าร้อยสี่สิบหก ลบ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หกลบเจ็ดได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เราจะต้องไปยืมหลัก สิบมานะคะ จากหกเหลือ หรือกลายเป็น สิบหก จากสี่ก็เหลือ สาม นั่นเองนะคะ สิบหกลบเจ็ด เจ็ดนับไปถึงสิบหกเลย เจ็ดแล้ว แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเก้า ต่อมา สามลบแปดได้ไหมคะ ไม่ได้ ไปขอยืมหลักร้อยมาเลยด่วนเลย กลายเป็น สิบสาม จากเก้าตรงนี้ก็เหลือแค่ แปด นะคะ สิบสามลบแปด แปดแล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม นับได้กี่นิ้วคะ ห้า นิ้วใส่ห้าได้เลย แปดลบสี่ สี่แล้ว ห้า หก เจ็ด แปด นับได้กี่นิ้วคะ สี่ นิ้วนะคะ สรุปว่าข้อที่ สิบ ตอบ สี่ร้อยห้าสิบเก้า นะคะอ่ะแล้วคราวนี้นักเรียนลองมาดูสิว่าในกรอบข้างล่างเขาบอกว่าผลลบในข้อใดที่มีค่ามากที่สุดคะ ลองช่วยคุณครูหาสิว่าผลลบในข้อใดมีค่ามากที่สุด ข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่ หก นั่นเองมากสุดเราก็เอามาเขียนทำไมคะ ประโยคสัญลักษณ์ด้านล่างได้เลย แล้วลบด้วย ผลลบที่มีค่าน้อยที่สุดนักเรียนว่าข้อไหนคะ ข้อที่สามนั่นเองใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เขียนให้ด้วยนะคะ อ่ะจบไปเกี่ยวกับในเรื่องของการลบเลขแบบมีการยืมนะคะ ในหน้า ห้าสิบเก้า เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบ กันนะคะ อ่ะนักเรียนดูนะคะ อันนี้ขึ้นเรื่องใหม่นะคะ เกี่ยวกับการลบจำนวนสองจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน หนึ่งพัน นะคะ โดยวันนี้นะคะ เราจะมาลบตามแนวนอน โดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะ ซึ่งเราเคยเรียนกันไปแล้ว แต่เป็นในเรื่องของเรื่องการบวกนั่นเอง แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการลบ โดยใช้ความสัมพันธ์แบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะหาผลลบของ ห้าร้อยสามสิบเก้า ลบหก นะคะ ก็คือ ห้าร้อยสามสิบเก้า ลบหก แยกออกมาเป็น ห้าร้อยสามสิบ และ เก้า นะคะ และเราก็จะเอา หก มาลบ เก้า นะคะ แบบนี้นะคะ เก้า เก้า ลบหก ก่อน เพราะว่าหลักหน่วยเอามาลบหลักหน่วยก่อนนะคะ จะได้ หลักที่มันเท่ากันนะคะ เก้า ลบหก ตรงนี้ก่อนที่เส้นปะนะคะ ที่เส้นปะตรงนี้ก่อน เก้า ลบหก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สาม นะคะ เอาหลักนี้มาลบกัน พร้อมกับนำ ห้าร้อยสามสิบ ในวงนี้ นะคะ ห้าร้อยสามสิบ มาบวกกับ สาม ห้าร้อยสามสิบ บวกกับ สาม ก็คือผลที่เราลบได้ใช่ไหมคะ ผลที่เราลบได้ตรงนี้ เท่ากับ ห้าร้อยสามสิบ บวก บวก สาม เป็น ห้าร้อยสามสิบสาม ถูกไหมคะ ห้าร้อยสามสิบสาม จะได้ว่า ห้าร้อยสามสิบเก้า ลบหก คือตอบก็คือ ห้าร้อยสามสิบสาม นั่นเอง เหมือนกับว่าเราต้องหาผลลบของ เก้า ลบหก ก่อน แยกส่วนย่อยออกมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยนำมาเป็นส่วนรวมนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดู ห้าร้อยสามสิบเก้า อันนี้เป็นหลักสิบบ้าง เมื่อสักครู่นี้หลักหน่วยนะคะ ต่อมามาดูหลักสิบ ห้าร้อยสามสิบเก้า ปุ๊บ แยกออกมาเป็น ห้าร้อยเก้า กับ สามสิบ เราจะต้องนำสองจำนวนนี้ มาลบกันก่อนนะคะ สามสิบ ลบ ยี่สิบ เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สิบ แล้วก็เอา ห้าร้อยเก้า มาบวกกับ สิบ ก็คือ ห้าร้อยสิบเก้า จะได้ว่า ห้าร้อยสามสิบเก้า ลบ ยี่สิบ ก็คือ ห้าร้อยสิบเก้า นั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูหลักร้อยบ้างนะคะ ก็คือ ห้าร้อยสามสิบเก้า ลบ สามร้อย นะคะ ห้าร้อยสามสิบเก้า ลบ สามร้อย แยกหลักร้อยออกมานะคะ สามสิบเก้า และ ห้าร้อย นำ สามร้อย ห้าร้อย และ สามร้อย มาลบกัน ห้าร้อย ลบ สามร้อย เหลือ สองร้อย แล้วก็เอาจำนวนที่เราที่เหลือก็คือจำนวนนี้กับจำนวนที่เราลบกันได้ก็คือจำนวนนี้นะคะ มา ลบ อ่า มาลบมาบวกกันนะคะ ก็คือ สองร้อยสามสิบเก้า คือจำนวนนี้ นะคะ อ่า จะได้ว่า ห้าร้อยสามสิบเก้า ลบ สามร้อย เท่ากับ สองร้อยสามสิบเก้า นั่นเอง อันนี้คุณครูยกตัวอย่างทั้งเป็นแบบหลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยนะคะ นักเรียนต้องแยกให้ออกว่าหลักหน่วยเราจะต้องแยกแบบไหน หลักสิบเราต้องต้องแยกแบบไหน แล้วก็หลักร้อยเราจะต้องแยกแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ หกสิบ กันนะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ หกสิบ ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในวันนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้า หกสิบ ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จากโจทย์นะคะ เขาก็จะวงมาให้นักเรียนได้แหละ นักเรียนแล้วใช่ไหมคะ อ่า สองร้อยสิบ แยกออกมาอีกตัวหนึ่งก็คือ เจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็เอาอะไรมาลบกันคะ เจ็ดลบสี่นั่นเอง เจ็ดลบสี่เหลือ เหลือ สาม แล้วเราก็เอา สองร้อยสิบ สองร้อยสิบ มาบวกกับ สาม ก็จะได้เป็น สองร้อยสิบสาม ดังนั้น สองร้อยสิบเจ็ด ลบ สองร้อยสิบเจ็ด ลบสี่ ก็จะเหลือ สองร้อยสิบสาม นั่นเอง ไม่ยากเลยเนาะ ไม่ยากเลยใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวมาทำข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองก็คือเราจะแยกเป็นหลักสิบนะคะ แยกมาแล้วจาก สี่ร้อยหกสิบแปด ก็คือแยกออกมาเป็น สี่ร้อยแปด อีกตัวหนึ่งก็คือ สี่ ก็คือ หกสิบ นะคะ หกสิบ ลบกับ ห้าสิบ หกสิบ ลบ ห้าสิบ เหลือ เหลือ สิบ นะคะ หกสิบ ลบ ห้าสิบ เหลือ สิบ ทีนี้เราก็เอา สี่ร้อยแปด มาบวกกับตัวเลขที่เราลบได้ก็คือ สิบ สี่ร้อยแปด บวก สิบ ก็คือ สี่ร้อยสิบแปด ดังนั้น สี่ร้อยหกสิบแปด ลบ ห้าสิบ ก็จะเหลือ สี่ร้อยสิบแปด นั่นเองเนาะ ต่อมาข้อที่สาม ห้าร้อยเก้าสิบสาม แยกออกมาแล้วก็คือ ห้าร้อยสาม อีกตัวหนึ่งก็คือ เก้าสิบ นะคะ เราก็นำ เก้าสิบ มาลบกับอะไรคะ กับ ยี่สิบ ก็จะเหลือ เจ็ดสิบ นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็นำ ห้าร้อยสาม มาบวกกับ เจ็ดสิบ ห้าร้อยสาม บวก เจ็ดสิบ ก็จะเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ดังนั้น ห้าร้อยเก้าสิบสาม ลบ ยี่สิบ ก็จะเหลือ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้านักเรียนไม่ทันยังไง ให้นักเรียนสต็อปวิดีโอไว้ได้นะคะลูก ข้อที่สี่ เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า อันนี้แยกหลักร้อยแล้ว แยกเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า แยกออกมาก็คือ ยี่สิบเก้า และ เจ็ดร้อย ก็นำ เจ็ดร้อย มาลบกับ สามร้อย นั่นเอง เจ็ดร้อย ลบ สามร้อย เหลือ สี่ร้อย ทีนี้เราก็นำ ยี่สิบเก้า ที่แยกไว้มาลบกับตัว อ่า มาบวกกับตัวที่ ทำไมคะ เพิ่งลบได้เมื่อสักครู่นี้ก็คือ สี่ร้อย เราก็จะได้ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ดังนั้น เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ลบ สามร้อย ก็จะเหลือ สี่ร้อยยี่สิบเก้า นั่นเองนะคะ ต่อมา แปดร้อยเจ็ดสิบห้า แยกออกมาแล้วนะคะ ก็คือ เจ็ดสิบห้า แล้วก็แยก แปดร้อย ออกมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็คือนำ แปดร้อย มาลบกับ ห้าร้อย นั่นเอง แปดร้อย ลบ ห้าร้อย เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ สามร้อย และก็นำ เจ็ดสิบห้า มาบวกกับ สามร้อย ก็จะได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ดังนั้น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า ลบ ห้าร้อย ก็จะเป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเอง ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบหก ลบ เจ็ดร้อย แยก เก้าสิบหก ออกมา แน่นอนที่เหลือตัวเลขก็ต้องเป็น เก้าร้อย เราก็นำ เก้าร้อย มาลบกับ เจ็ดสิบ นะคะ เก้าร้อย ลบ เจ็ดสิบ ก็จะเหลือ สองร้อย แล้วเรา เราก็นำ เก้าสิบหก มาบวกกับ สองร้อย ก็จะเป็น สองร้อยเก้าสิบหก นะคะ ดังนั้น เก้าร้อยเก้าสิบหก ลบ เจ็ดร้อย ก็จะได้ สองร้อยเก้าสิบหก นั่นเอง ไม่ยากเลยนะคะ ถ้านักเรียนคนใดนะคะ ที่ทำไม่ทันนักเรียนก็สต็อปวิดีโอและเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ พร้อมกับอย่าลืมเขียนชื่อใต้ล่างของหน้านั้นๆนะคะ พร้อมถ่ายให้เห็นเลขหน้าด้วยนะคะ และส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูประจำชั้นของห้องตัวเองเลยนะคะอ่าสำหรับวันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ อ่าให้นักเรียนเขียนให้สวยงามและเรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูอ้อมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ